ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม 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 กลัวไหม
คำเตือนของตาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ครอบครัวหนูต้องกลับไปอยู่บ้านยายที่จังหวัดตาก เพื่อไปดูคุณยายซึ่งป่วยเป็นโรคเบาหวานเท้าเป็นแผลทั้งเท้าไม่สามารถเดินเองได้ คุณแม่ต้องคอยช่วยดูแลคุณยาย เรากลับไปอยู่ที่บ้านยายได้สักพัก คุณตาก็มาเสียชีวิตลงกระทันหันด้วยโรคชราค่ะ แต่ในความโชคร้ายก็เหมือนโชคดีที่ยังได้กลับมาดูแลทั้งคุณตาและคุณยาย เพราะถ้าไม่ได้กลับมาครั้งนี้ ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอคุณตาอีกแล้ว หลังจากที่คุณตาเสียชีวิตไปได้ประมาณ 1 เดือนก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับคนในบ้านค่ะ ต้องขออธิบายลักษณะบ้านยายก่อน คือจะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างจะกั้นเป็นห้องไว้นอนเล่นตอนกลางวันมีหิ้งพระใหญ่ ซึ่งคุณตาก็เสียชีวิตที่ห้องนั้นค่ะ มีครั้งหนึ่งแม่เล่าว่า ตอนแม่กำลังเก็บข้าวของอยู่ชั้นล่างคนเดียว ทุกคนขึ้นนอนกันไปหมดแล้ว แม่ได้ยินเสียงแว่วๆ ส่วนญาติคนอื่นก็เคยเจอประมาณว่า ประตูตู้ที่เก็บบุหรี่ของคุณตา มักจะถูกเปิดทิ้งไว้เสมอ ทั้งที่ไม่ได้มีใครไปยุ่งเลย และเป็นแบบนั้นวันละหลายหนอีกต่างหาก ส่วนหนูเองก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆกับตัวเองเหมือนกันค่ะ คืนนั้นหนูลงมาเล่นคอมที่ชั้นล่าง แล้วก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนไปด้วย เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ระหว่างที่คุยๆอยู่อย่างเมามันเพื่อนที่คุยอยู่ด้วยก็พูดขึ้นมาว่าแก แก ไปนอนได้แล้วไป เขาเรียกให้ไปนอนแล้ว ตอนนั้นหนูใจคอไม่ดีเลยค่ะ เพราะหนูไม่ได้ยินเสียงใครเลย มองไปรอบห้องก็ไม่มีใคร เลยรีบปิดคอม ปิดไฟ วิ่งขึ้นชั้นบนอย่างไว หนูรีบถามเพื่อนให้แน่ใจว่ามันได้ยินเสียงอะไร เพื่อนมันบอกว่าก็ตะกี้ได้ยินเสียงผู้ชายตะคอกแบบดุๆว่า ดึกแล้วไปนอนได้แล้วไม่ใช่พ่อแกหรอหนูนี่ขนลุกรีบวางสายนอนคลุมโปงทันทีเลยค่ะ เพราะในบ้านนี้มีผู้ชายคนเดียวคือพ่อหนู ซึ่งนอนหลับอยู่หนูมั่นใจเลยว่าเป็นคุณตาแน่ๆ เพราะท่านเป็นคนค่อนข้างดุพอหนูเล่าเรื่องนี้ให้ใครๆฟังทุกคนก็ทั้งกลัว แต่ก็กลับรู้สึกเหมือนกับว่าคุณตายังอยู่กับพวกเราไม่ได้จากไปไหนเลย Story by คุณแป้ง